ควรมาจัดการดูแล
โมโนบรรเทาทุกข์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นเรื่องราวความเดือดร้อนเป็นความทุกข์ของพี่น้องที่จังหวัดสมุทรปราการครับร้องเรียนกับทีมข่าวของเราเข้ามานะครับว่ากรมทางหลวงเนี่ยไปทำคันดินโอ้โหคันดินสูงเหลือเกินครับคันดินที่ว่าสูงเกือบเกือบสองเมตรครับปรากฏว่าไปปิดทางระบายน้ำส่งผลทำให้ตอนนี้ชาวบ้านที่นั่นน้ำท่วมเดือดร้อนกันยกใหญ่ครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นสภาพบ้านครับ บ้านของนายอานนท์เต็มศรีอยู่บริเวณใกล้กับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการด้วยครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ เอาดินขึ้นไปทำเป็นคันดิน
ค่ะ
สูงเกือบเกือบสองเมตรครับทีนี้น้ำมันระบายไม่ได้น้ำมันไหลไปไม่ได้ครับและที่สำคัญตอนนี้น้ำทะเลหนุนสูงด้วยครับพอน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนบริเวณชั้นล่างนะครับตอนนี้อยู่กันไม่ได้เลยครับสาเหตุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าทางกรมทางหลวงทำแนวคันดินสูงเกือบสองเมตรเขาเตรียมที่จะทำการก่อสร้างถนนปรากฏว่ามันไปปิดทางน้ำไหล ทีมงานโมโนบรรเทาทุกข์พูดคุยกับคุณอานนท์ครับเล่าให้ฟังบอกว่าน้ำเนี่ยท่วมบ้านมาสามวันแล้วครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้สูงกว่าเมื่อวานอีกครับเพราะว่าน้ำทะเลหนุนเข้ามา แล้วเป็นครั้งแรกครับที่ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมขังหลายวันแบบนี้เนื่องจากว่าแนวคันดินที่กรมทางหลวงเขาเตรียมก่อสร้างขยายถนนเนี่ย มันไปปิดท่อระบายน้ำทั้งหมดเลยครับทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถระบายไปไหนได้เลยครับตอนนี้ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านที่อยู่ชั้นล่างเสียหายหมดครับเนี่ยฮะ น้ำท่วมขนาดนี้ครับชั้นล่างอยู่กันไม่ได้ข้าวของก็เสียหายใช้ชีวิตอยู่กันบนชั้นสองของบ้านเท่านั้น ส่วนบางบ้านที่อยู่ในบริเวณเดียวกันละแวกเดียวกันเนี่ยนะครับก็เดือดร้อนตามๆกันไปเขาบอกว่าแถบนั้นเกือบเกือบสิบหลังคาเรือนครับมีผู้สูงอายุด้วยครับมีผู้พิการอาศัยอยู่ด้วยครับตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบกันไปเพราะว่าที่สำคัญการเดินทางก็ยากลำบากจะไปหาหมอจะไปโรงพยาบาลตอนนี้โอ้โหเดือดร้อนกันมากครับ
เราต้องการแค่ว่าให้มันระบายน้ำออก คือให้มันแห้งไปแค่นั้นเอง คือท่วมมันเราไม่เราเราเตรียมมือรับรับรับปัญหาอยู่แล้ว แต่มันขังเนี่ย คือมัน มีคนทั้งคนกงคนแก่มีทั้งอะไรไปไหนกันไม่ได้อะ โอ้ยเสียหายหมดแล้วครับทอทงทอทัดตู้เย็นพัดลมไปหมดแล้ว ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่หลับที่นอนไปหมดแล้วนู่นน่ะ มันไม่เหลืออะไรแล้วมัน มันพูดยากอะพี่
สำหรับการก่อสร้างคันดินดังกล่าวนะคะดำเนินการมานานกว่า สอง เดือนแล้ว ที่ผ่านมาชาวบ้านได้ขุดร่องน้ำเพื่อเปิดทางน้ำไหลเอง แต่ทางเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้รับเหมาโครงการนี้ ก็นำดินมากลบปิดทางน้ำอีก โดยชาวบ้านเคยเจรจาแล้ว แต่กลับได้รับคำตอบว่าให้ไปร้องกับกรมทางหลวง
อืม
ขณะที่เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง ลงพื้นที่มาดูปัญหาแล้ว แล้วก็รับปากว่าเดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้ แต่ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการแต่อย่างใด
ครับ
ดังนั้นจึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ปัญหาเปิดทางระบายน้ำให้หน่อย หรือว่าแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ โดยการทำคันกั้นต้นน้ำจากทะเลบางปู ไม่ให้ไหลเข้ามาที่บริเวณของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วเนี่ยอีกนิดเดียวพี่เอกถ้าเกิดน้ำขึ้นเยอะหน่อยนะ
อืม
ไหลไปถึงถนนเลยนะคะอาจจะเกิดความเดือดร้อนที่มากกว่านี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ครับ อืม
ช่วยเข้ามาดูแลหน่อยค่ะ ปัญหานี้กระทบถึงหลายชีวิตจริงๆสำหรับใครที่มีเรื่องร้องเรียนมีความเดือดร้อนไร้ที่พึ่ง อยากจะให้โมโนบรรเทาทุกข์เป็นกระบอกเสียงให้ inbox เข้ามานะคะ แจ้งเรื่องได้ที่เพจ MONO News ข่าวโมโน ตามที่อยู่ปรากฏตรงหน้าจอณขณะนี้ค่ะ
ครับ